สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Artz Hobby&Toys นะ คลิปนี้ห่างจากคลิปเปิดกล่องที่แล้วนานไปหน่อยนะ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เนื่องจากช่วงนี้ติดภารกิจปิดเทอมนะครับ ก็ คลิปนี้เป็นคลิปพูดคุยหลังประกอบเสร็จนะครับกับ IXCHEL นะครับ และหลายคนคงได้ของกันแล้ว คงประกอบเสร็จแล้วนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้เป็นการพูดคุยกันหลังจากประกอบและเจอปัญหาอะไรกันบ้างแล้วกันนะครับ แล้วก็เป็นแนวทางสำหรับ เพื่อนๆที่ตัดสินใจจะซื้อแต่ยังไม่ได้ซื้อนะครับ โดยรวมหุ่นประมาณนี้นะครับ ผมขึ้นแท่นหมุนประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้หลังจากประกอบเสร็จแล้วตัดแผงไม่มีแผงเหลือนะครับ ไม่มี part เหลือ พูดถึงอันอื่นก่อนนะ ตรงส่วนอื่นก่อน มือที่ให้มามีทั้งหมด 4 คู่นะครับ มือที่ผมถือปืนอยู่นะครับ แล้วก็จะเป็นมือแบ มือกำหมัด มือถือดาบอะไรก็ว่ากันไปจิปาถะนะครับ อยู่ในนี้ อันนี้เป็นชิ้นส่วนที่เหลือที่ไม่ได้ใส่กับตัวหุ่นนะ นอกนั้นไม่มีแล้วนะครับ action base นะครับ มี 2 แบบ แบบนี้นะครับ กับ แบบที่อยู่กับหุ่นนะครับ เป็นฐานคล้ายๆ ฐานปล่อยฐาน pose ก็ว่าไปนะครับ action หลายหลายคนอาจจะถือปืนหรือ ยิงปืนก็ประมาณนึงนะ อันนี้เรามาพูดถึงคุยกันหลังประกอบนะครับ ดาบที่ให้มาจะเป็นดาบที่อยู่กับ ใส่กับผมจะเรียกไงดี ผมเรียก เป็น funnel แล้วกัน คล้ายๆ เอาประมาณว่าเราเข้าใจกันแล้วกันนะครับ จะเป็นดาบสั้นแบบนี้นะครับ มีทั้งหมด ดาบเล็ก 4 ดาบนะครับ 4 เล่ม แล้วก็ อันนี้ที่เป็นปืนนะครับ อยู่ในชิ้นนี้ที่เป็น คล้ายๆ funnel แล้วกันนะครับ reference มันก็จากที่เรารู้ๆกันอยู่ ว่ามันน่าจะได้มาจาก Moon Gundam แต่ก็ไม่ใช่ Moon Gundam ซะทีเดียว และเนื่องจากตัวนี้ไม่มีโครงเหล็กมาให้นะ ไม่มีชิ้นส่วนเสริมที่เป็น part เหล็กหรืออะไรก็ตามนะครับ เป็นพลาสติก ราคามันจึงถูก pre-order ประมาณ 700-800 นะครับ ราคาขายตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณเดียวกันไม่ห่างกันมากนะครับ ตัวนี้ตัดเส้นเป็นบางจุด บางจุดไม่ได้ตัดนะ จุดขยับดีนะครับ ตัวนี้หลังจากที่เปิดกล่องประกอบเสร็จภายในไม่กี่วัน แต่เผอิญไม่ได้ถ่ายคลิป จากวันนั้นจนวันนี้ประมาณ 10 กว่าวัน ปัญหาเดียวที่เจอนะครับ คือข้างหลังสำหรับผมนะ ข้างหลังพอขยับไปเรื่อยๆมันจะไม่แน่นมันจะหลุดง่ายนะครับ อาจจะต้องดันให้สุดนะ ดันให้สุดเข้าไปนะครับ ส่วนตรงข้างหลังเนี่ยใครจะติดตั้ง แพ็คหลังยังไงก็แล้วแต่ชอบนะครับ จุดขยับดีนะครับ แน่นหนามีแค่ตรง backpack หลัง แล้วก็ รวมๆไม่มีอะไรนะครับ ประมาณนี้ ตอนนี้ผมขอย้ายขึ้นเบสไว้นะครับ ประมาณนี้นะ ส่วนตัวผมว่า 700-800 ตัวนี้คุ้มนะครับ ฐาน2อันเนี่ย ถ้าคุณซื้อแยกก็ตีซะว่าอันละ200 200ก็400แล้ว หุ่นเนี่ยราคาไม่แพง แค่ไม่ได้โครงเหล็ก ซึ่งมันก็ไม่ได้แย่นะครับ ถ้าไม่ได้ติดแพ็คหลังเนี่ยยืนได้ด้วยตัวเองนะ ประมาณนี้นะครับ ไหลดีนะครับ แล้วก็ decal ให้มันน้อยไปหน่อย อันนี้นี่คือผมใช้หมดทุกแผ่นเลยนะ ทุกจุดนะครับ ติดตามคู่มือทุกอย่างนะครับ รวมๆประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เผื่อหลายๆคนจะตัดสินใจนะครับ คลิปนี้อาจไม่ได้พูดอะไรมาก เพราะตัวหุ่นมันก็ ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรซ้ำซ้อนอยู่แล้วนะครับ ตัวฐานเนี่ยมันจะสามารถใช้ดันข้างล่าง เพื่อยกระดับ ตรงแบบนี้ได้นะครับ มานี้นะ ผมไม่ได้เอาหุ่นออกนะ ยกระดับได้ก็ตามคู่มือหรือตาม ภาพที่ปล่อยออกมาภาพโปรโมทหลายๆอันเห็นไหมแพ็คหลังหลุดเองแล้ว ผมดันสุดเลยด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอติด แพ็คหลังก่อน จุดอื่นก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ ท่านใดที่ประกอบแล้วก็มีตรงไหนแนะนำเพื่อนๆก็ที่ให้ข้อมูลได้มากก็ผมก็มาพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะ เดี๋ยวขออนุญาตติดตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็ อันนี้ตรงไหน ประมาณนี้ ผมว่า 700-800 นี่กับตัวนี้นี่ น่าจะเป็นดีไซน์ที่หลายๆคนรอนะครับ แค่มันอาจจะมีการ หลีกเลี่ยง ต้นแบบ ตัวที่เราอยากได้นิดๆหน่อยๆก็ท่านใดที่จะไปโมต่อยอดก็ตามความสามารถนะครับ ว่ากันไป ตัวนี้เห็นเพื่อนๆหลายๆคนเอาไปทำสีต่อยอดก็ดีนะครับ สวยดี ลองแยกสีลองอะไรกันเอานะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย มองว่าถ้ามันจะคล้ายมูลน่าจะเป็นคล้ายแค่ คล้ายๆนะครับ ด้วยลักษณะ รูปร่างรวมๆนะครับ แล้วก็แพ็คหลังที่คล้าย ส่วนหัวเนี่ย ผมมองไปว่ามันเหมือน อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ มันเหมือนไปทางพวก Double O มากกว่านะครับ พวก Exia มากกว่า ก็ประมาณนี้ ซื้อได้ครับ ซื้อเล่นได้ 700-800 ถือว่าไม่ขี้เหร่ไม่น่าเสียดายเงินครับ โดยรวมดีไซน์ดูเท่นะครับ เอาไปยืนใส่ตู้หล่อๆก็โอเคแล้ว เดี๋ยวจบจากคลิปนี้ผมจะคลิปต่อไปผมจะเป็น ที่จริงผมประกอบเสร็จแล้วนะ กับแอสการ์ดนะครับ ที่เห็นข้างหลังนั่นแหละ แล้วก็คลิปต่อจากนี้เลยเดี๋ยวผมจะ ลงคลิปเปิดกล่องนะครับ เพื่อดูแผงกัน เป็นคลิปของแอสการ์ดละกัน แล้วก็ พยายามจะติด decal น้ำที่หรืออุปกรณ์ที่ให้มาให้เสร็จสรรพ แล้วก็จะทำคลิปไม่ให้ห่างจากนี้ไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการพูดคุยกันไว้เพียงแค่นี้นะ อาจจะพูดเร็วไปหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กันเก็บไว้นะ ถ้ามาเป็นข้อมูลเล็กๆที่พอจะให้เพื่อนๆตัดสินใจในการที่จะควักเงินซื้อหุ่นได้นะครับ ก็เก็บไว้เป็นตัวเลือกอีกสักช่องหนึ่งในการรับชมนะครับ รวมๆประมาณนี้ซึ่งทุกคนจริงๆแล้ว การคำว่าเล่นของรุ่นเราเนี่ย ผม เป็นกลางคนแล้วเนาะวัยรุ่นกลางคนก็ประมาณ40กว่าเนี่ย เราคงไม่ได้ หยิบเล่นทุกชิ้นส่วนแบบว่าเล่นทั้งวันอยู่แล้ว เราก็คงแค่โพสท่าเท่ๆนะครับ ประมาณนี้ โดยรวมแล้วซื้อได้เลยนะ ไม่ต้องเสียดายเงินมาก ถ้าสมมุติว่าอยากได้เนี่ย ตัวนี้ถือเป็นตัวเลือกที่ดีอีกตัวหนึ่งในราคาของงบที่บางคนมีจำกัดนะสำหรับคนที่มีงบประมาณก็ไม่น่าจะ คิดมากอะไรเรื่องการเสียเงินกับตัวนี้นะครับ โอเคครับผม ฝากช่องกันไว้ด้วยนะครับ บางช่วงอาจจะหายไป บางช่วงก็จะมาไว บางช่วงอาจจะทิ้งช่วงนานแล้วแต่งานนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ เข้ามารับชมกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ยังติดตามกันอยู่นะ ขอบคุณทุกท่านที่ยังเข้ามารับชมกันอยู่นะ ขอบคุณที่บางทีแล้วก็ขอโทษด้วยที่บางครั้งก็หายไปนานนะครับ ซึ่ง จะว่าติดก็ไม่น่าใช่ติดนะ งานบางคนมันก็งานเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะที่มารับชมกัน มีคอมเมนต์อะไร มีอะไรฝากนะครับ มีอะไรแนะนำคอมเมนต์ กันไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมตอบทุกคอมเมนต์นะ จะขอบคุณมากเลยถ้าเรามาพูดคุยกันเนาะ โอเคครับ ฝากช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ